คุณดรุณ จารุภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานสรรพสามิตภาค 3 และคณะครับ บริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่ จำกัดมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนบริษัทในครั้งนี้นะครับ บริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่เนี่ยได้ก่อตั้งมาเมื่อ เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2537 ซึ่งเป็นบริษัทผลิตในเครือสิงห์คอร์ปอเรชั่น รับผิดชอบในการผลิตเบียร์สิงห์ เบียร์ลีโอ น้ำดื่มสิงห์ และโซดาสิงห์ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า ไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก่อนอื่นผมใคร่ขอแนะนำผู้บริหารของบริษัทระดับสูงของบริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่นะครับ ท่านแรกนะครับ คุณพงษ์สวัสดิ์ พาโนมัย ท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ซึ่งในปีหน้าท่านจะมาดำรงตำแหน่งแทนผมนะครับ ผมก็เกษียณอายุนะครับ ได้เวลาไปพักผ่อนนะ จริงๆต่อมา6 ปีแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ร่างกายเริ่มแย่ นะครับ ท่านที่สองคือ คุณสุภาวดีชนาเทพาภรณ์ผู้จัดการฝ่ายบริหาร คุณปิติพงษ์เคนวันผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมสร้าง และคุณสราวุธสอนศักดา ตอนนี้เป็นรักษาการผู้จัดการฝ่ายผลิตครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะขอนำเสนอข้อมูลของบริษัท ผ่านทาง VTR Presentation นะครับ ครับ
บริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่ จำกัด เป็นโรงงานผลิตในเครือบริษัท สิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2537 เพื่อขยายการผลิตสู่ภูมิภาคของประเทศ ปัจจุบันบริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่ จำกัด เป็นหนึ่งในกำลังการผลิตที่สำคัญของสิงห์คอร์ปอเรชั่น โดยทำการผลิตสินค้าคุณภาพได้แก่ เบียร์สิงห์ เบียร์ลีโอ โซดาสิงห์ และน้ำดื่มสิงห์ ผลิตจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถัน เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่ได้ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ในทุกขั้นตอนของการผลิต บริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่ จำกัด ได้นำระบบการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพที่ดีที่สุดมาใช้เป็นมาตรฐานการผลิต เริ่มต้นจากการคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีมาเป็นส่วนประกอบอาทิ มอลต์ได้มาจากข้าวบาเล่สายพันธุ์ดี เป็นธัญพืชที่เจริญเติบโตดีในพื้นที่ที่มีสภาพภูมิอากาศเหมาะสม เช่น ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ออสเตรเลีย และตอนบนของประเทศจีน ข้าวเป็นธัญพืชที่อยู่คู่สังคมไทยมานาน ซึ่งประเทศไทยเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่มีปริมาณมากและคุณภาพดี ข้าวใช้เป็นวัตถุดิบผลิตเบียร์ลีโอ ฮอป พืชไม้เลื้อยที่ให้รสขมและกลิ่นหอมเฉพาะตัวในแต่ละสายพันธุ์ ปลูกในพื้นที่ที่เย็นตลอดทั้งปี เป็นพืชเฉพาะถิ่นที่เจริญเติบโตดีในพื้นที่ยุโรปตอนกลางขึ้นไป ยีสต์จะใช้ยีสต์สายพันธุ์เฉพาะในการผลิตเบียร์ที่มีคุณภาพ ใช้เฉพาะในเครือบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ จำกัดเท่านั้น ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศและนำมาขยายพันธุ์เอง น้ำเป็นวัตถุดิบที่สำคัญ เนื่องจากเบียร์มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำมากกว่า 90% คุณภาพของน้ำที่ใช้สำหรับการผลิตเบียร์ต้องมีคุณภาพสูง จึงใช้แหล่งน้ำธรรมชาติที่ผ่านขบวนการปรับปรุงคุณภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย กรรมวิธีผลิตเบียร์คุณภาพ ขั้นตอนการผลิตเบียร์ เริ่มต้นจากการผสม โดยนำข้าวมอลต์มาโม่ผสมกับน้ำ ลงในหม้อผสม และต้มอุ่นให้ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะต่อการกระตุ้นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล จากนั้นส่วนผสมทั้งหมดถูกส่งไปยังหม้อกรอง เพื่อแยกส่วนที่เป็นน้ำออกจากกากของข้าวมอลต์ กากข้าวมอลต์ที่ได้จะนำไปเป็นอาหารสัตว์ ที่ผ่านกระบวนการหมุนเวียนโดยแรงปั๊มในลักษณะน้ำวนในหม้อ เวิร์ลพูล เพื่อแยกกากมอลต์ ฮอป และโปรตีนที่ไม่ละลายออก จากนั้นลดอุณหภูมิให้เย็นลง ผ่านกระบวนการเติมยีสต์ เติมออกซิเจน แล้วย้ายไปสู่ถังหมักสแตนเลสขนาดใหญ่ ที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้ยีสต์เปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการจะได้เบียร์อ่อน ซึ่งมีกลิ่นและรสชาติยังไม่ได้ตามต้องการ ขั้นตอนต่อไปเป็นการถ่ายยีสต์ออกจากน้ำเบียร์เพื่อนำไปใช้ซ้ำหรือนำไปอบแห้ง กรณีที่ไม่ใช้ยีสต์นั้นแล้ว จากนั้นน้ำเบียร์จะถูกส่งเข้าเครื่องปั่นแยกแบบแรงเหวี่ยง Separator เพื่อกำจัดเซลล์ยีสต์ที่เหลือ และส่งน้ำเบียร์เข้าถังบ่ม เป็นการบ่มโดยแช่เย็นที่อุณหภูมิติดลบ ภายใต้การควบคุมแรงดัน เมื่อบ่มได้ที่แล้ว เบียร์จะมีรสชาตินุ่ม หอม และกลมกล่อม จากนั้นนำเบียร์มากรองด้วยเครื่องกรองที่ใช้แป้งกรองเบียร์ เบียร์ที่ได้คือเบียร์สด ส่วนหนึ่งจะนำไปบรรจุถังเพื่อจำหน่ายในรูปเบียร์สด อีกส่วนหนึ่งจะนำไปผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์เพื่อนำไปบรรจุลงขวดหรือกระป๋อง กระบวนการบรรจุและจัดจำหน่าย แสงสว่างซึ่งมีรังสีอัลตราไวโอเลตสามารถทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับเบียร์ มีผลทำให้สีและรสชาติของเบียร์เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการบรรจุเบียร์ลงขวดจึงนิยมใช้ขวดแก้วสีชา ช่วยป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลต เบียร์จะถูกบรรจุลงขวดปิดฝาด้วยเครื่องบรรจุเบียร์และติดฉลากด้วยเครื่องติดฉลากที่มีระบบควบคุมแบบอัตโนมัติ โดยมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนการผลิต และมีการทดสอบในห้องปฏิบัติการของโรงงาน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้แน่ใจว่าเบียร์ทุกขวดที่ได้รับการบรรจุอย่างเรียบร้อย ปราศจากสิ่งปนเปื้อน และพร้อมจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไปยังผู้บริโภคอย่างทั่วถึง ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และปฏิบัติตามข้อกำหนดของภาครัฐอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้บริษัท ขอนแก่นบริวเวอรี่ จำกัด ได้รับใบรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกประเภทของบริษัทมีคุณภาพระดับสากล จนได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคทั่วโลก นอกจากการพัฒนาด้านการผลิตอย่างต่อเนื่องแล้ว บริษัทได้ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง โดยได้สนับสนุนงบประมาณการค้นคว้า วิจัย และสรรหานวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนข้างเคียง ภายใต้แนวคิดที่ว่า องค์กร ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและยั่งยืน บริษัทตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ใส่ใจในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างบูรณาการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยนโยบายด้านการใช้น้ำ ใช้หลัก 3R ได้แก่ 1. Reduce การบริหารจัดการน้ำในกระบวนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการพัฒนาเทคโนโลยีและกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง 2. Recycle น้ำจากกระบวนการผลิตจะถูกส่งเข้าระบบบำบัด ซึ่งประกอบด้วยโรงบำบัดน้ำจำนวน 2 โรง โดยน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วส่วนหนึ่งจะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการปรับสภาพน้ำด้วยระบบ Ultra Filtration และ Reverse Osmosis ซึ่งเป็นระบบการกรองน้ำที่ทันสมัย เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ในระบบสาธารณูปโภคที่ไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต อาทิ ใช้ในระบบหล่อเย็น Cooling Tower ใช้ในกระบวนการล้างพื้น ล้างเครื่องจักร 3. Reuse น้ำที่ผ่านระบบบำบัดที่เหลือ ซึ่งมีคุณภาพผ่านมาตรฐานกรมโรงงานอุตสาหกรรม สามารถปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะได้ แต่บริษัทก็ยังมีนโยบายที่มั่นใจได้ว่าน้ำที่ผ่านการบำบัดตามมาตรฐานแล้ว สามารถใช้ได้ในภาคเกษตรกรรม บริษัทจึงได้วางระบบบำบัดน้ำโดยวิธีธรรมชาติ หรือ Natural Treatment อันมีต้นแบบมาจากโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี มารองรับน้ำที่ผ่านมาตรฐานแล้วอีกขั้นตอนหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าน้ำที่บำบัดแล้วนี้สามารถใช้ในภาคเกษตรกรรมได้จริง น้ำที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพด้วยวิธีธรรมชาติแล้ว จะถูกส่งเข้าพื้นที่สนามเพื่อใช้รดน้ำสนามหญ้า บางส่วนถูกส่งไปยังแปลงเกษตรแบบผสมผสาน สวนรื่นรมย์เพื่อใช้ในการปลูกผักและผลไม้ แสดงให้เห็นว่าสามารถใช้ในภาคเกษตรกรรมได้ และไม่มีการปล่อยน้ำทิ้งออกนอกโรงงาน ตามนโยบาย Zero Discharge นอกจากนี้บริษัทได้ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการกากอุตสาหกรรมที่เหมาะสม จึงทำการศึกษาและออกแบบระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กากจากกระบวนการผลิตของโรงงานมี 4 ประเภท ดังนี้ 1. กากข้าวมอลต์กากข้าวมอลต์ที่ออกจากกระบวนการกรองในขั้นตอนการต้มเบียร์จะถูกส่งออกเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ 2. ยีสต์ส่วนเกิน ยีสต์ส่วนเกิน เชื้อยีสต์ที่ผ่านกระบวนการหมักครบตามกำหนดและถ่ายออกจากระบบกากยีสต์จะถูกแยกน้ำและกากออกจากกัน และนำไปใช้ผลิตอาหารสัตว์ 3. แป้งกรองเบียร์ ใช้กรองน้ำเบียร์ออกจากเชื้อยีสต์หลังกระบวนการหมักและถูกถ่ายออกจากกระบวนการผลิต ด้วยคุณภาพแป้งกรองเบียร์มีซิลิก้าเป็นส่วนประกอบหลัก สามารถนำมาใช้เป็นส่วนผสมของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตขวดแก้วได้สำหรับแป้งกรองเบียร์หลังจากผ่านเครื่องแยกกากจะทำการแยกเบียร์ที่คงเหลืออยู่ออกก่อนส่งไปใช้ในการผลิตขวดแก้ว น้ำเบียร์ที่ถูกแยกออกจะถูกส่งเข้าระบบบำบัดน้ำทิ้ง และได้ก๊าซชีวภาพ หรือไบโอก๊าซกลับมาใช้ในการผลิตไอน้ำ สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ เชื้อตะกอนระบบบำบัด เชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ในกระบวนการบำบัดน้ำทิ้ง จะถูกแยกออกจากระบบบำบัดน้ำทิ้งด้วยเครื่องแยกกาก ถูกถ่ายออกและนำไปใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสารปรับปรุงดิน ผลจากการที่บริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่จำกัด มีการบริหารจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพ รวมถึงรณรงค์สร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมให้แก่พนักงานภายในองค์กร ได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและพัฒนาต่อเนื่อง จนเห็นผลเป็นรูปธรรม ส่งผลให้บริษัทได้รับการรับรองรางวัล 3R และ Zero Waste to Landfill จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม อีกทั้งยังได้รับรางวัล Thailand Energy Award 2012 ด้านพลังงานทดแทน จากกระทรวงพลังงาน เพื่อแสดงเจตจำนงที่ดี แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งส่งเสริมให้พนักงานร่วมจัดทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม อาทิ กิจกรรมสิงห์อาสา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ ช่วยเหลือกิจการสาธารณะต่างๆ และยังสนับสนุนให้พนักงานจัดตั้งชมรมเพื่อทำกิจกรรมสันทนาการ เป็นการส่งเสริมให้พนักงานใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยจิตสำนึกช่วยเหลือห่วงใยสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยปลูกจิตสำนึกของการเป็นผู้ให้ ดูแลรับผิดชอบ และสร้างผลประโยชน์สูงสุดร่วมกัน นำไปสู่การพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับสังคม อันถือเป็นโรงงานต้นแบบและชุมชนตัวอย่างที่ดีของสังคมต่อไป
บริษัทได้ดำเนินการผลิตสินค้า ที่มีคุณภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคู่และกับการอนุรักษ์ธรรมชาติโดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนนะครับ ตามนโยบายที่ว่าองค์กรชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนนะครับ ในลำดับต่อไปผมจะขอนำเสนอข้อมูลของบริษัทที่เป็นปัจจุบัน โดยจะเชิญคุณพงษ์สวัสดิ์ ภานุมัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการมานำเสนอนะครับ
ที่นี่ตกลงว่าผลิตขวดหรือยังคะ
ตัวผลิตขวดเนื่องจากผลิตขวดนี่เป็นอีกบริษัทหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราร่วมหุ้นกับบางกอกกลาสนะครับคนละก็จะแชร์50หรือ50ประมาณนี้นะครับแต่พอบางกอกกลาสเขาเข้า จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเราก็ขายหุ้นให้เราที่อยู่ข้างหลังเรานะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนของบางกอกกลาสที่ผลิตแต่ว่าเราก็มีการพัฒนาเนื่องจากว่าถ้าดูวิดีทัศน์เมื่อกี้ ในกระบวนการผลิตเบียร์เนี่ยมันจะมี process หนึ่งคือกระบวนการกรองเบียร์ การกรองเบียร์คือเบียร์ที่หมักเสร็จนะครับบ่มเสร็จ แต่ว่ามันก็จะมียีสต์มีอะไรอยู่แต่ก่อนที่เราจะไปบรรจุเนี่ยเราก็จะมีผ่านการกรองเอายีสต์เอาอะไรพวกนั้นออกอันนี้เราจะใช้สาร ที่เป็นพวกไดอะตอมพวกซิลิก้าเนี่ยที่เขาเรียกว่าคีซินกัว นะครับเราจะใช้เบียร์นี้กรองผ่านตัวนี้ พอกรองเสร็จตัวนี้ก็จะเป็น waste ตอนแรกก็จะเป็น waste เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เอาไปถมที่เอาไป ทำอย่างอื่นที่มันจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของชุมชนโดยเฉพาะเรื่องกลิ่นนะครับ หลังๆเราก็มาพัฒนาร่วมกับทางบางกอกกลาสเพราะว่าตัวนี้มีซิลิก้ามีซิลิคอนไดออกไซด์เป็นส่วนประกอบแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปเป็นส่วนผสมในการเป่าขวดแก้วซึ่งขวดแก้วจริงๆเขาก็ใช้ซิลิก้าอยู่แล้ว นะครับคือปัจจุบันทั้งหมดเราก็ขนเข้าบางกอกกลาสไปเป่าแก้วให้เรา นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถามว่าเป็นสมบัติเรา ไหมไม่ใช่ในส่วนของ โรงขวดเนี่ยนะฮะ โรงขวดก็จะเป็นบางกอกกลาสแต่ว่าเราก็ใช้ขวดของเขามาผลิตที่เรา แล้วเราก็ส่งตัวคีซิกัวเนี่ยไปให้เขาบางส่วน เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะ ทดแทนซิลิก้าอยู่ได้ประมาณเกือบ 5% นะครับแต่ว่าของเราคือเราไม่ต้องไปส่งไปกำจัดส่งไปอะไรแล้วก็ส่งเข้าเตาเผาเขาได้เลยครับ